เป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต เป็นคนหนึ่งที่มีหนี้มีสิน เป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร แต่ ดันกลัวที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ดันกลัวว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ดันกลัวว่ามันจะสมหวังไหม มันจะสำเร็จหรือเปล่า วันนี้ครูต้องบอกเราแบบนี้ค่ะว่ากฎวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดความกลัว นั่นหมายความว่าเรา stop ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา stop หรือหยุดมัน นั่นหมายความว่าสิ่งดีๆแม่งไม่มีโอกาสเข้ามาหาเราเลย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำค่ะ เชื่อแม่งไปเลยว่าเราทำได้ เชื่อแม่งไปเลยว่าชีวิตเราแม่งจะเปลี่ยน ทำมันลงไปเลยค่ะ เอาความกล้ามาท้าความกลัวค่ะ ทำมันไปเลยค่ะ มันไม่มีอะไรสูญเปล่าค่ะ อย่างน้อยถ้าเราทำไม่สำเร็จ อย่างน้อยเราก็ยังได้ประสบการณ์ และเราได้ลงมือทำเว้ย อย่ามัวแต่กลัวค่ะ เพราะคุณอาจจะหมดเวลา จบเลยนะคะ วันหนึ่งทุกคนต้องตายค่ะ แต่วันนี้จะใช้ชีวิตให้มีความหมายทำยังไง ลองคิดเอา